มื้อนี้นำเสนอเมนูแกงอ่อมปลาดุกใส่ผักไส่เด้อค่ะแซ่บๆหอมๆขมอำลำค่ะพี่น้อง เมนูแกงอ่อมปลานี่ถ้าจะให้แซ่บก็ต้องต้มน้ำให้เดือดก่อนเด้อค่ะพี่น้องมันจึงสิบ่ได้คาวเนาะค่ะ แม่ป้าก็จะซอยตะไคร้ค่ะซอยตะไคร้ตะไคร้นี่ก็สดๆใหม่ๆจากสวนเลยค่ะเอามาซอยจากนั้นก็เอามา ตำให้ละเอียดค่ะใส่หัวหอมลงไป พริกตามลงไปค่ะจากนั้นก็ตำทุกอย่างให้เข้ากันให้ละเอียดเข้ากันค่ะ ในขณะที่น้ำเดือดแม่ป้าก็ล้างปลาดุกเรียบร้อยค่ะจากนั้นก็เอามาใส่ในหม้อแกงเลยค่ะ น้ำก็บ่ต้องใส่หลายค่ะเพราะว่าเราจะเฮ็ดเป็นแกงอ่อม ขั้นตอนต่อไปก็ใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ ใส่น้ำปลาแดกลงไปค่ะน้ำปลาแดกนี่ก็ กะเอาประมาณนัวพอดีเนาะค่ะตามความต้องการค่ะ รสชาติของปลาแดกก็จะบ่บ่เค็มแรงค่ะพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะใส่ข้าวคั่วลงไปนี่ก็จะหอมมากๆเลยค่ะพี่น้อง ข้าวคั่วตัวนี้ก็สำหรับใส่ ลาบใส่ก้อยค่ะเอามาใส่แกงอ่อมก็ได้ค่ะหอมแซ่บค่ะ จากนั้นก็คนให้ข้าวคั่วข้าวเบื่อละลายเด้อค่ะพี่น้อง คนให้เข้ากันค่ะจากนั้นก็ ปรุงรสใส่ผงชูรสค่ะ ตามความต้องการเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วเด้อค่ะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นใบผักไส่หรือว่าใบมะระขี้นกเนาะค่ะ
ใส่ค่ะ ประเด็นคืออยากกินผักไส่ขมขมค่ะพี่น้อง
ประเด็นก็คืออยากกินแกงอ่อมปลาดุกใส่ผักไส่เนาะค่ะพี่น้องขมๆแซ่บๆเนาะค่ะพี่น้อง แม่ป้าก็จะใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วยต้นหอมแล้วก็ผักอีตู่ค่ะ
ตามด้วย ต้นหอม
จากนั้นก็คนพอให้ผักสุกก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ
แล้วก็ผักอีตู่จ้า
เพราะว่าการที่เรา ต้มโดนเกินไปก็จะเฮ็ดให้น้ำซุปมันขมเกินไปค่ะพี่น้อง
คนให้ผักสุกค่ะ
เมนูแกงอ่อมปลาดุกใส่ผักไส่ของแม่ป้าก็สุกเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ
ใส่หลายหลาย
หวานเป็นลมขมเป็นยาเนาะค่ะผู้ใดกินขมได้ก็เป็นยาค่ะพี่น้อง เป็นผักดีต่อสุขภาพค่ะผักปลอดสารพิษค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะแกงเรียบร้อยค่ะหน้าตาก็จะออกมาน่ากินแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะมากินนำกันค่ะ แกงอ่อมปลาดุก ใส่ใบมะระขี้นกค่ะพี่น้องแซ่บๆค่ะ